สวัสดีครับ ผมหมอเดียวนะครับนายแพทย์ณพลเปลี่ยนศักดิ์นะครับแพทย์ประจำคลินิกหมอเดียวครับ วันนี้นะครับก็จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโปรแกรม Rumino หรือตัวเครื่องรักษาสิวโดยเฉพาะครับ โปรแกรม Rumino นะครับ ตัวนี้จะเป็นการยับยั้งการสร้างไขมันนะครับ ในต่อมไขมันโดยตรงนะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะช่วยในการยับยั้งการสร้างสิวหรือการเกิดสิวนะครับ ลดสิวอักเสบนะครับทำให้การรักษาสิวเนี่ยหายได้ไวขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ ผลข้างเคียงนะครับ จากการกินยาสิวเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นปากแห้ง ตาแห้ง ปากลอกเป็นขุยนะครับ ทางเลือกใหม่ในปัจจุบันนะครับ เราแนะนำเป็นโปรแกรม Rumino นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไดโอดที่จะลงพลังงานลึกถึงต่อมไขมัน การรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยไดโอดเลเซอร์หรือ Rumino เนี่ยก็จะทำให้การรักษาสิวเนี่ยหายเร็วขึ้น แล้วก็อาจจะใช้ยาน้อยลงครับ ถ้าปัญหาของผลข้างเคียงจากการทายานะครับ ก็หมอแนะนำเลยนะครับ เป็นตัวของ Rumino โปรแกรมนี้จะเป็นตัวเครื่องเลเซอร์นะครับ พลังงานเนี่ยจะอุ่นๆนะครับ ช่วยในการยับยั้งต่อมไขมันทำประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยหน้าก็จะมันน้อยลง สิวเกิดขึ้นน้อยลงนะครับ โดยแทบไม่ต้องทายาเลยครับ ทางเลือกอื่นของการรักษาสิวในปัจจุบันเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่อยากใช้ยาสิวเนี่ยหมอแนะนำเป็นทางเลือกในเรื่องของเครื่องเลเซอร์ไดโอดได้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรม Rumino ใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้จะช่วยยับยั้งการทำงานของต่อมไขมัน สามารถยับยั้งการสร้างไขมันในการเกิดสิวเนี่ยได้อย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หลังการรักษาโปรแกรม Rumino นะครับ ก็แทบไม่มี downtime หรือว่าหน้าก็คือจะไม่แดงไม่มีแผลอะไรนะครับ จะรู้สึกอุ่นๆเวลาทำแค่นั้น ในบางท่านที่หน้าแห้งมากจะรู้สึกแห้งขึ้นเล็กน้อย ก็หมอก็แนะนำให้ทาครีมบำรุงหรือมอยเจอไรเซอร์นะครับ แล้วก็หลบแดดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ การเกิดสิวที่เดิมซ้ำๆนะครับ อาจจะเกิดจากการที่ต่อมไขมันเนี่ยทำงานมากเกินกว่าปกตินะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ยาเนาะ แต่ที่คลินิกเราเนี่ยก็มีทางเลือกใหม่เนาะเป็นโปรแกรม Rumino นะครับ ตัวนี้จะลงไปที่ต่อมไขมันโดยตรงที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ หมอก็จะพอยตัวเลเซอร์เข้าไปทำให้ยับยั้งการสร้างต่อมไขมันที่ทำให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราสิวขึ้นที่เดิมๆเนี่ยก็จะเกิดน้อยลง แล้วก็รักษาได้ตรงจุดมากขึ้นครับ โปรแกรม Rumino นะครับ การรักษาเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ ต่อ session หนึ่งหรือ 1 ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวโปรแกรม Rumino นะครับ หรือตัว long pulse ไดโอด 1450 นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวเรื้อรังนะครับ เป็นสิวอักเสบบ่อย สิวฮอร์โมน หรือหน้ามัน T-zone นะครับ หรือสิวขึ้นที่เดิมซ้ำๆนะครับ ตัว Rumino นะครับ นอกจากที่มันจะจับไปที่ต่อมไขมันแล้วนะครับ ตัวเลเซอร์เนี่ยยังมีผลในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนด้วย เนื่องจากเป็นความร้อนอุ่นๆ ที่จะลงไปที่ชั้นผิวนะครับ ทำให้ผิวเนี่ยเกิดการสร้างคอลลาเจนนะครับ รูขุมขนเนี่ยจะดีขึ้น หน้ามันน้อยลงนะครับ ทำให้ผิวใสขึ้นด้วยครับ การดูแลหลังทำโปรแกรม Rumino นะครับ หมอก็แนะนำหลักๆเลยนะครับ ก็ให้ทามอยเจอไรเซอร์นะครับ แล้วก็เลี่ยงการทาครีมกลุ่มที่มี whitening หรือ AHA BHA กรดผลไม้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวแห้งมากขึ้น แล้วก็อาจจะหลบเลี่ยงแสงแดดในช่วงแรกนะครับ ตัวการทำโปรแกรม Rumino นะครับ ค่อนข้างสบายผิวมากเลยนะครับ เนื่องจากเป็นตัว long pulse ไดโอดเลเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมีความร้อนประมาณ 45-50 องศาเองนะครับ สามารถปรับพลังงานได้นะครับ ไม่ต้องแปะยาชานะครับ หลังทำเนี่ยไม่มีแผลนะครับ แล้วก็สามารถใช้หน้าแต่งหน้าทาครีมอะไรต่อได้เลยครับ หลักๆนะครับ ตัวโปรแกรม Rumino เนี่ยจะ สามารถรักษาสิวได้เกือบทุกประเภทเลยนะครับ แต่คนที่จะเห็นผลชัดแล้วก็รู้สึกว่าได้ประสิทธิภาพมากเนี่ยก็คือคนที่มีอักเสบเยอะที่ทานยาก็แล้วทำหลายอย่างก็แล้วเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ก็จะเห็นผลชัดมาก หรือคนที่เป็นน้อยๆเนี่ยก็จะเห็นผลเร็วมากเลยครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาสิวและอยากจะรักษาด้วยโปรแกรม Rumino นะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ที่คลินิกหมอเดียวได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ